มีคำกล่าวที่ว่าหากคุณคาดหวังให้บางสิ่งเกิดขึ้น สมองของคุณก็จะทำให้มันเกิดขึ้น คำกล่าวนี้แสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจ หรือความมหัศจรรย์ของสมอง แต่น่าเสียดายนะคะ ที่มนุษย์เราใช้ศักยภาพของสมองต่ำกว่าที่มีอยู่จริงค่อนข้างมาก จากการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์พบว่าโดยปกติแล้วคนทั่วไปจะใช้ศักยภาพของสมองเพียงไม่ถึง 7% ของศักยภาพที่มีอยู่เท่านั้นค่ะ และข้อมูลนี้นะคะจึงเป็นเครื่องยืนยันคำกล่าวที่ว่ามนุษย์เราทุกคนมีพลังดังเทพเจ้าในตัว ที่จะสามารถเสกสร้างบันดาลชีวิตในฝันได้อย่างที่ต้องการ ซึ่งนั่นก็คือพลังวิเศษจากสมองของเรานั่นเองค่ะ เรื่องนี้ได้รับการพิสูจน์มานับครั้งไม่ถ้วน จากคนสำเร็จระดับโลกทุกคนล้วนใช้พลังวิเศษนี้ในการสร้างชีวิตของพวกเขา เรียกได้ว่าพวกเขาเหล่านั้นใช้ชีวิตแบบจงใจสร้างชีวิตกันเลยทีเดียว แต่ก็ยังมีคนอีกจำนวนมากถึง 95% บนโลกใบนี้ ที่ยังคงใช้พลังพิเศษนี้น้อยจนเกินไป จึงทำให้ยังต้องใช้ชีวิตที่ลำบากลำบน ดิ้นรน เพราะไม่รู้ว่าความวิเศษของสมองของตัวเอง ซึ่งเป็นขุมทรัพย์มหาศาลที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด สมองของคุณมีหน้าที่บันทึกทุกความสำเร็จ ทุกความล้มเหลว ทุกเสียงหัวเราะหรือเสียงร้องไห้ ทุกความผิดหวัง ทุกความสมหวังของคุณ มีคนอีกจำนวนมากที่ยังไม่เข้าใจสิ่งนี้ ทำให้เวลามีเรื่องราวหรือเหตุการณ์ลบๆเข้ามา เรื่องราวที่ทำให้เจ็บปวด ล้มเหลว ก็มักที่จะชอบนำเรื่องเหล่านั้นมาเล่า มาบอก หรือแม้แต่คิดทบทวนวนซ้ำกับตัวเอง การทำแบบนี้เป็นการตอกย้ำ ความล้มเหลว เหตุการณ์ที่เจ็บปวด เมื่อคุณเล่าถึงเหตุการณ์ พูดซ้ำ ย้ำๆกับเหตุการณ์นั้นๆ คุณกำลังสั่งตัวเอง ให้พลาดซ้ำ ให้ล้มเหลวซ้ำ เพราะจิตของคุณมันได้ยิน ดังนั้นหากคุณต้องการที่จะออกจากวังวน ความล้มเหลวในชีวิตของคุณแล้วก็ คุณจงหยุดพูดซ้ำ ไม่ต้องเล่า ไม่ต้องวนกลับไปหาเรื่องราวเหล่านั้นอีก จงพาตัวเองกลับมา เพราะการที่คุณได้ยินเสียงตัวเองซ้ำๆ เหมือนกับเป็นการสั่ง เพราะจิตใต้สำนึกของคุณมันฟังไม่รู้เรื่องค่ะ ว่าคุณกำลังเล่ากำลังระบายความทุกข์ออกไป เหมือนเป็นการกวนน้ำให้ขุ่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์เดิมๆก็จะปะทุและเกิดความรู้สึกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และตรงนี้เองมีโอกาสอย่างมากที่จิตใต้สำนึกของคุณนั้นจะมีการเชื่อมต่อกับสมอง แล้วหาเรื่องทำสิ่งต่างๆพลาดขึ้นมาอีกครั้ง ความล้มเหลวก็จะเกิดขึ้นอีกครั้ง ดังนั้นจงหยุดคิด หยุดพูด หยุดระบาย เรื่องราวที่เป็นความผิดพลาด หรือเรื่องราวที่เป็นความเศร้าหมองที่เกิดขึ้นกับคุณซะค่ะ ไม่ต้องพูดเรื่องนั้น ไม่ต้องรื้อฟื้นขึ้นมาอีก เกมจบก็คือจบค่ะ เรามีหน้าที่เดินหน้าต่อเท่านั้น หวังว่าเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ ใครชอบพิมพ์ชอบลงใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ
และหากคุณผู้ฟังชอบสาระดีๆในแนวพัฒนาตนเองกฎแรงดึงดูดศาสตร์ความสำเร็จทางด้าน NLP ตอนนี้เรามีเปิดตัวหนังสือ eBook เล่มใหม่เป็น pre-order ชื่อหนังสือเกมเปลี่ยนชีวิตใน 30 วันด้วยพลังจิตใต้สำนึก ในหนังสือเล่มนี้จะพาคุณเดินทางใน 30 วันเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวคุณอย่างเป็นธรรมชาติให้กลายเป็นมนุษย์แม่เหล็กดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะได้เรียนรู้วิธีการใช้พลังจิตใต้สำนึกของคุณผ่านกฎแรงดึงดูดและรู้วิธีการสื่อสารอย่างเป็นเนื้อแท้กับจิตใต้สำนึกของคุณเพื่อสร้างฝันอย่างที่คุณต้องการและเพื่อต้อนรับเดือนแห่งความรักและเป็นเดือนเกิด จี๊ดขอมอบสิทธิพิเศษให้กับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จากราคาเต็ม 1,990 บาท เหลือเพียง 690 บาท และยิ่งไปกว่านั้นสำหรับ 50 ท่านแรก เราจะมี Audio Book ออกแบบเสียงสั่งจิต ซึ่งออกแบบให้เฉพาะเหมาะกับจิตใต้สำนึกของคุณมูลค่า 1,990 บาทให้คุณฟรีเลยค่ะ และหากใครสนใจพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่าง สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ